พี่น้องครับมันเป็นเรื่องด่วนอย่างที่พี่สาธิตว่าขออนุญาตพ่อใหญ่อิสระสมชัยไม่นานนะครับพี่น้องครับขบวนการตำรวจชั่วนี่แหละครับมันกำลังบ่อนทำลายแล้วมันก็ยังอยู่มันยังแสดงตัวว่ามันยังเป็นทาสของระบอบทักษิณอยู่ผมขออนุญาตแนะนำตัวพี่ธัชชัยธุรกิจขจรนะครับยืนอยู่กับผมตรงนี้เชิญเลยครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ธัชชัยพูดกันตรงๆเป็นผู้ช่วยของคุณตันจิตพัฒน์เราว่ากันตรงๆเดี๋ยวมันจะมาหาว่าเราโกหกอีก
ครับ ใช่ครับ
วันนี้พี่ธัชชัยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมจับ ในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งทีนี้เบื้องลึกเบื้องหลังการล้อมจับเป็นอย่างไรตำรวจใช้เล่ห์กลชั่วอย่างไรเดี๋ยวผมจะถามพี่ธัชชัยอยากฟังกันแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับพี่ธัชชัยเชิญเลยครับ
ครับ ครับ
พี่ธัชชัยก่อนอื่นถามก่อนเลยอย่างแรกรู้ตัวไหมว่าตัวเองมีหมายจับหมายเรียกข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งรู้ไหมครับมีไหมครับ
มีการแจ้งทุกข์กล่าวโทษผมไว้ที่สน.พญาไทมีผู้ใหญ่บอกผมว่าเมื่อเดือนที่แล้วครับผม
คือเป็นการบอกมาเฉยๆว่ามีการแจ้งทุกข์กล่าวโทษ
บอกมาเฉยๆครับ ครับ
แต่ไม่มีเอกสารใดๆส่งมา
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยแล้วย้อนกลับไปวันที่เขาหาว่าพี่ไปขัดขวางการเลือกตั้ง
ไม่มีเลยครับ ครับ
ความเป็นจริงแล้วพี่ไปขัดขวางจริงหรือไม่อย่างไร
ผมไปใช้สิทธิ์นะครับเหมือนพวกพี่ๆทั้งหลายครับไปใช้สิทธิ์โดยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยครับเราจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนี่คือสิทธิที่พวกเราไปขอครับผม
ฮะมีไหมพี่ไปบอกล็อกประตูเลยไม่ต้องพี่น้องไม่ต้องเดินเข้าไปใช้สิทธิ์มีไหมมีไหม
ไม่มีครับเพราะผมไม่รู้จักคนมากับผมเลยครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดผมไม่รู้จักใครเลยครับ
ก็แสดงว่าถ้าพูดกันไปแล้วคือพี่ก็ไม่ได้ไปขัดขวางการเลือกตั้ง
ไม่ครับ
ไปแสดงจุดยืนว่า
ไปแสดงจุดยืนครับ
เราเห็นด้วยกับการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเท่านั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหลังจากวันนั้นก็กลับบ้านไป
ใช่ครับใช่ครับ กลับบ้านครับ
กลับบ้านไม่รู้เรื่องรู้ราว
ครับไม่ยุ่งกัน
ไม่ได้คิดด้วยว่าเราจะถูกข้อหานี้เอาละครับทีนี้วันนี้เรื่องเป็นยังไงครับพี่ถึงโดนตำรวจจับ
ครับผม เรื่องเมื่อวานนี้ครับมีคนสูงอายุผู้หญิงนะครับโทรเข้ามือถือผมบอกว่าป้าอยากจะซ่อมบ้านช่วยมาดูแบบหน่อยผมบอกว่าป้าอยู่ที่ไหนป้าอยู่รามอินทราช่วยมาหน่อยเอาคนละเขตครับผมไปไม่ได้
เดี๋ยวนะครับคือมีเสียงของผู้หญิงสูงอายุโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือซึ่งปกติพี่ก็รับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ รับอยู่แล้วทุกวันครับมีทุกวัน
เพราะเป็นผู้ช่วยคุณตันรับอยู่แล้ว
ครับผม
บอกว่าจะซ่อมบ้าน
ใช่ครับ
ให้พี่ไปหาแกหน่อย
ครับ
พอบอกว่าอยู่รามอินทราพี่บอกว่าอะไร
ผมบอกว่าผมวันนี้มีงานศพเมื่อวานผมมีงานศพ
ฮะ
ผมบอกผมไปไม่ได้
ฮะ
นะถ้าป้าจะมาหาผมที่นี่ที่ดุสิต
มาหาที่เขตนี้มาหาตรงไม่ใช่เขตนี้นะครับหมายถึงเขตที่เจรจากัน
ครับ ใช่ครับ
ก็ตกลงสถานที่กันได้
ใช่ครับ
แล้วก็นัดกันวันไหนครับพี่
คือ เขาบอกว่าเขาจะมาแต่เขาไม่มามาวันนี้
คือนัดกันเป็นวันนี้
ครับ
พี่ก็เดินทางไปยังสถานที่นัดที่นั่นว่าที่นั่น
ผมบอกว่าถ้ามาอยู่ดุสิตตรงไหนก็ได้โทรหาผมผมไปหาเลย10
ครับ
นาทีผมก็ถึงแล้ว
พอโทรศัพท์ดังวันนี้อีกทีหนึ่ง
ครับบอกว่าอยู่ รถไฟสถานีรถไฟสามเสน
อยู่ตรงสถานีรถไฟสามเสนนะครับใกล้ๆกับที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์
ทำนองนี้
ซึ่งพี่รู้จักอยู่แล้ว
ถูกครับ
ก็เลยขี่ก็เลยเดินทางไป
ครับ
พอไปถึงเจอป้าคนนั้นไหมครับ
ไม่เจอครับป้าบอกว่าโทรเข้าไปใหม่ป้าบอกว่าอยู่ในร้านอาหารรถเสบียง
อยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวแถวสถานีรถไฟสามเสน
ครับ
พี่ก็เดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งนั้น
ครับ
ครับแล้วเป็นยังไงครับ
ก็มีชายกลุ่มหนึ่ง
เอาตอนเราเดินเข้าไปนี่เจอเลย
เดินเข้าไปไม่เจอครับเดินเข้าไป
เดินเข้าไปยังไม่เจอป้า
เจอแต่บริกรต่างๆครับ
ป้าที่บอกว่าอยู่ในร้านอาหารแห่งนั้นไม่แสดงตัว
เขาบอกให้ผมเข้าไปผมก็เดินเข้าไปครับ
บอกให้เข้าไป หลอกให้เดินเข้าไป
ครับ
ไม่เจอใครเลยเจอแต่พนักงานร้านอาหาร
ไม่เจอ ครับพนักงานร้านอาหาร
แล้วพี่ยืนอยู่นานแค่ไหน
ประมาณไม่ถึง 3-4 อึดใจไม่ถึง 3-4 นาทีเอ้ยนาที
เอาตีง่ายๆอ่ะเดินเข้าไปปุ๊บมองซ้ายมองขวาเอ๊ะป้าอยู่ไหนแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเป็นยังไงครับ
ครับ เจอเจ้าหน้าที่ประมาณ 6-7 ท่านครับ
เจ้าหน้าที่นี่คือเจ้าหน้าที่
ตอนแรกผมไม่รู้หรอกใส่เสื้อยืดมา
ใส่เสื้อยืด
แล้วก็เอาหมายศาลให้ผมเลยบอกว่าขอเชิญตัวนี่เป็นหมายจับ คุณชื่อธัชชัยใช่ไหมผมก็มองอ่านว่าใช่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ฮะ ฮะ
ขอเชิญที่สน.พญาไท
ครับข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง
ผม ครับผมก็
อ้าวแล้วป้าล่ะป้าไปไหน
มันอันนี้ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าโดนหลอกแล้วครับ
ฮะ
เริ่มรู้แล้วโดนหลอกแล้ว
ครับ
แต่ผมก็ ไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง
ครับ
ผมก็เลยขอดูบัตร ของแต่ละท่าน
ครับ
แต่ละท่านก็ควักบัตรมาร้อยโทร้อยตรีอะไรแต่ละท่านมา
ครับ
ผมก็ค่อยๆอ่านค่อยๆอ่านจนเจ้าหน้าที่รู้สึกว่ารำคาญก็เลยรถตู้มาพอดีก็
สรุป
ครับ
คือด้วยเวลาด้วยลักษณะนี้ชัดเจนโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาคือโทรศัพท์หลอกให้พี่ไปยังรถเสบียง
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
เอาละครับพี่น้องประเด็นปัญหาอยู่นี้แล้วพี่ได้ประกันตัวไหม
ก็
เอาอีกแค่ประเด็นเดียวเวลามันน้อย
ครับได้ประกันตัวครับ
ได้ประกันตัวด้วย
วงเงินสดครับ
หลักทรัพย์ตำแหน่งใดๆก็ไม่ให้ประกันตัว
ไม่ให้ประกันครับไม่ประกัน
ไม่ให้ประกันครับพี่น้องครับพี่สาธิตวงศ์หนองเตยบอกแล้วนะครับนี่คือตัวอย่างของพี่ธัชชัยนะครับโชคดีที่ได้ประกันตัวออกมาแต่อีก2คนที่ผมรู้มาเมื่อกี้อยู่ที่เขตบางคอแหลมถูกจับวันนี้เช่นกันเอาตำแหน่งข้าราชการเอาตำแหน่งของ ข้าราชการทางการเมืองตำรวจไม่ให้ประกันนะครับจะเอาแต่เงินสดดังนั้น เตือนไว้นะครับ จะเกิดอีกหลายจังหวัดพี่น้องระวังตัวให้ดีวันนี้ตำรวจทำงานรับใช้ระบอบทักษิณอยู่เช่นเดิมด้วยเจตนารมณ์เดิมคือกระทืบมวลมหาชนกปปส.
ให้ถล่มจมดินดังนั้นพรุ่งนี้ถ้าไม่ชอบแบบนี้เชิญเลยครับที่สวนลุมพินี 9 โมงเช้าเดินไปบอกกับตำรวจเดินไปบอกกับยิ่งลักษณ์ว่าเลิกหลอกลวงประชาชนแบบนี้ได้สักทีนะครับพี่ธัชชัยขอบพระคุณมากนะครับ พี่น้องครับนี่แหละครับตัวอย่างที่เลวมาก ข้าราชการที่เลวมากเตือนนะครับทุกจังหวัดระวังนะครับท่านอาจจะโดนหมายจับโดยไม่รู้ตัว